โอ้ย คือฮ้อนเลยพี่น้องฮ้อนคักๆเลยครับ ฮ้อนอย่างสุดๆเลยครับมื้อนี้โอ้ยโคตรฮ้อนเลยครับ ฮ้อนๆแบบนี้โดดน้ำซะบ่หรือฮะ ตากแดดแป๊บเดียว ผิวคือดำเร็วเถอะวะ อิหยังวะ กันแดดคือจังท่าอยู่ คือดำเร็วเถอะวะหรือว่า ข้อยสิเป็นโควิด กูติดโควิดหรือเปล่าวะ คือดำเถอะวะ เป็นโควิดมันดำบ่วะ ข้อยติดโควิดยังวะ แต่ว่าข้อยติดโควิดยังวะ หรือข้อยสิติดโควิดอีหลีวะ หรือว่าข้อยสิดำแดด ย้อนแดดมันร้อนแรงหลายช่วงนี้โลกร้อนครับแต่ว่าเป็นหยังครับผมมีตัวซอยครับตามผมมาครับ ไป นี่ครับตัวซอยผมครับ สครับคูต้านะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหา แดดร้อนปานใดครับผิวไหม้ปานใดนะครับก็ช่วยคุณได้นะครับผม ใครว่าผู้ชาย รักสวยรักงามไม่ได้ครับผู้ชายกับคนกันครับย่านผิวไหมกันครับมาครับยองกันครับสองตัวนี้ครับ เดี๋ยวเขามาข้างในครับ นี่ครับผมเป็นเนื้อ แน่เนื้อมะขามนะครับมะขามเปียกนะครับ เขาสกัดมาอย่างเข้มข้นนะครับผมนะครับผสมกับวิตามินซีบำรุงผิวนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำการสครับกันครับ สครับแบบ ผู้ชายนะครับ ครับพอนครับ ครับ หยิบออกมาครับ ผสมลงไปครับ ครับเนี่ยครับ ทำมาพ่อกระโจกอีกครับล้วงอีกนะครับ นะครับ ขัดครับขัดผิวที่มัน ตายด้านนะครับ แค่ที่ยังเราซูสบู่นะครับขัดไปเลยครับ อยากเนียนผมอยากขาวผมไหนนะครับขัดไปครับ เอาพออีกครับไปครับ ผมเข้าไปนะครับ กลิ่นหอมครับ โอ้หอมหอมมากครับ หอมแบบธรรมชาตินะครับ ความรู้สึก นะครับก่อนขัดและหลังขัดเดี๋ยวเรามาดูกันครับ น้ำใส่มัน พอเข้าไปครับพอเข้าไป อยากขาวอยากใสอยากเนียนอยากนุ่ม ใครบอกว่าผู้ชายทำไม่ได้ผู้ชายก็ทำได้ครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผู้ชายก็มักสวยมางามกันครับใครก็อยากหล่ออยากเท่ นะครับ เนื้อของเขานะครับ จะเป็นคล้ายๆน้ำนมนะครับเมื่อผสมกันกับวิตามินซีบำรุงผิวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาล้างออกนะครับมาล้างออกกันครับ ล้างออกครับ ล้างออกครับ นะครับ รู้สึกว่าผิวนะครับจะขาวใสขึ้นนะครับ นะครับ ผิวจะนุ่มลื่นนะครับ ลองหาใช้กันดูนะครับนี่ครับ หน้าตาของผลิตภัณฑ์นะครับ ผู้ชายก็ใช้ได้ครับผม บ๊ายบาย